คุณเคยคิดหรือไม่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มกบฏเพื่อต่อสู้กับระบบและอยู่ในป่าเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว ทำไมเธอถึงยอมวางอาวุธลงในที่สุด นี่คือเรื่องราวของชัมบาลา เทวี ผู้หญิงผู้ยิ่งใหญ่ที่กลายเป็นผู้บัญชาการคนแรกของขบวนการลัทธิเหมาในอินเดีย และการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล ภาพของชัมบาลา เทวีในวัยสาวถูกแชร์ผ่านสื่อหลายครั้งเธอสวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มและกางเกงขายาวถือปืน เค สี่สิบเจ็ด ในมือมีนาฬิกาข้อมือและวิทยุสื่อสารคาดอยู่ที่เข็มขัดภาพนี้ถ่ายเมื่อปี สองพัน ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอเมื่อเธอได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการในกลุ่มกบฏแต่แล้วจุดที่น่าสนใจที่สุดคือเธอเลือกที่จะวางอาวุธในปี สองพันสิบสี่ และใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาปัจจุบันเธออายุ ห้าสิบ ปีกำลังทำงานในไร่และชงชาให้ผู้สื่อข่าวดื่มทั้งที่เคยเป็นนักรบในป่าแต่ตอนนี้เธอสวมเสื้อผ้าท้องถิ่นและเริ่มปรับตัวกับชีวิตใหม่ ทำไมเธอถึงเลือกเส้นทางนี้ ชัมบาลา เทวีเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ยากจนโดยไม่มีที่ดินหรือสิทธิ์ในการทำเกษตรอย่างถูกกฎหมายเธอเล่าว่าเมื่อครอบครัวพยายามไถที่ดินในป่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจจะเข้ามาทำร้ายเราเหตุการณ์ที่ทำให้เธอตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มกบฏคือการเห็นพ่อของเธอถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเธอยังมีอายุเพียง สิบสาม ปีเธอเชื่อว่าเสียงของเราจะถูกได้ยินก็ต่อเมื่อเราถือปืน ขบวนการลัทธิเหมาและผลกระทบต่อสังคม ขบวนการนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการลุกฮือของชาวนาในหมู่บ้านนักซันบารีรัฐเบงกอลตะวันตกและได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดของเหมาเจ๋อตงผู้นำปฏิวัติของจีนกลุ่มลัทธิเหมาอ้างว่าต่อสู้เพื่อกระจายที่ดินอย่างเป็นธรรมและสร้างสังคมนิยมคอมมิวนิสต์แต่รัฐบาลอินเดียกลับมองว่าพวกเขาเป็นหายนะครั้งใหญ่ที่ทำลายความสงบสุขของพื้นที่ชนเผ่า ความขัดแย้งและความรุนแรง ชัมบาลา เทวียอมรับว่าเธอเคยนำหน่วยรบขนาด สามสิบ คนไปซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงแม้เธอจะภาคภูมิใจในบทบาทนักรบแต่เธอก็รู้สึกเสียใจเมื่อพลเรือนถูกสังหารโดยไม่ตั้งใจเธอเล่าถึงเหตุการณ์หนึ่งว่าเมื่อโจมตีรถหุ้มเกราะเรามักไม่สามารถแยกพลเรือนออกจากเจ้าหน้าที่ได้ในเวลากลางคืนซึ่งเป็นคำถามที่ยังคงเป็นข้อถกเถียงจนทุกวันนี้ความรุนแรงดังกล่าวสามารถถูกมองว่าเป็นการปกป้องตนเองหรือการกระทำที่ไร้ความปราณี การเปลี่ยนแปลงในชีวิตและการยอมจำนน หลังจากอยู่ในป่าเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีเธอตัดสินใจยอมจำนนในปี สองพันสิบสี่ ภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่เสนอเงินที่ดินและสัตว์เลี้ยงเพื่อแลกกับการเลิกใช้อาวุธปัจจุบันเธอและสามีมีที่ดินและฝูงแกะจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตัวแม้เธอจะยังคงเชื่อมั่นในเป้าหมายของขบวนการแต่เธอกลับไม่ต้องการให้ลูกสาวของเธอเข้าร่วมเส้นทางนี้อีกเราจะใช้ชีวิตตามที่สังคมนี้เป็นอยู่เธอกล่าวอย่างชัดเจน คำถามที่ยังคงอยู่ ชัมบาลา เทวีเชื่อว่าแม้ขบวนการจะพ่ายแพ้ในท้ายที่สุดแต่ประวัติศาสตร์ก็ได้ถูกสร้างขึ้นแต่คุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจของเธอคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการต่อสู้ด้วยอาวุธเป็นทางออกที่ถูกต้องสำหรับปัญหาเหล่านี้หรือการยอมจำนนเป็นการยอมแพ้ต่อระบบแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องด้านล่าง